ข้างใน ข้างนอก เปลี่ยนเสื้อเป็นสีที่จะไม่เปื้อน
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนมาเปลี่ยนสีผมกันนะคะ พูดเร็วทำไมก็ไม่รู้นะ ก็สีผมที่เราจะเปลี่ยนวันนี้เป็นสีลิเซ่นะคะ เป็นสี dark chocolate แล้วเขาก็จะมี detail ข้างๆบอกด้วยว่าก่อนเปลี่ยนสีเป็นยังไงนะ เราก็จะให้ทุกคนดูพื้นเพสีของเราก่อน ก็จะแปะรูปสีจริงๆให้ทุกคนดูด้วย มีสีทองตรงนี้ด้วย ก็ไปแกะข้างในกันก่อนดีกว่า นะจ๊ะ
เราจะพาทุกคนมาย้อมในห้องกัน เพราะว่าห้องน้ำไม่ว่าง เริ่มจากการผสม2ตัวนี้ก่อน เขย่าเขาเบาๆ 5 ครั้ง อ๋อ จำได้ละ แล้วก็บีบ บีบแล้วก็จะได้ฟองออกมา ว้าว เหม็นมาก ขอตัวไปย้อมผมก่อนนะ ย้อมเสร็จแล้ว รอประมาณ 30 ถึง 40 นาที
ฮัลโหลทุกคนตอนนี้เราย้อมผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ด้วยพื้นผมที่เราเป็นสีดำอยู่แล้วนะ มันก็เลยจะเป็นเหมือนน้ำตาลเข้มที่ออกประกายแบบน้ำตาลอ่อนๆเล็กน้อย แต่มันจะมีประกายหน่อยๆ แล้วก็ถ้าส่องกระทบกับแสงไฟมันก็จะเห็นหน่อยๆ ส่วนสีทองที่มันอยู่ข้างหลังผมเราจะออกมาเป็นยังไง เราขอเกริ่นก่อนได้ไหมอะว่าแบบในหลังกล่องเขาบอกอยู่แล้วว่าถ้าเป็นสีโทนสว่างที่สุดหรือว่าสว่างมากๆเนี่ยสีผมตรงนั้นอาจจะออกมาในแนวของสีเทาหรือว่าสีเขียวเฮ้ยซึ่งเราก็เห็นด้วยนะ เพราะว่าหลังจากที่เราย้อมออกมาเนี่ยมันก็ยังดูเหมือนมีประกายสีเทาด้วย แต่ไม่ได้ออกเขียวชัดเจน เดี๋ยวจะให้ดูยังไงดี อ๋อนี่เห็นปะอันนี้คือสีทองที่อยู่อันเก่าข้างในนะ มันก็จะออกมาเป็น เหมือนเทาๆเลย ทุกคนจะเห็นเนี่ยมันจะเป็นเหมือนประกายเทาๆเขียวๆอยู่ด้วยนะ ก็เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนดูตอนเช้าแล้วกันเนาะ เพราะว่าตอนนี้มันเป็นตอนกลางคืนแล้วมันก็เลยเห็นอะไรไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ไปเจอกันตอนเช้าจ้ะ
ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเพิ่งตื่น
สีผมที่ได้ก็จะประมาณนี้ สีที่มันเป็นสีดำเหมือนเดิม เขาก็เป็นสีดำมีเหลือบ เอาน้ำตาลนิดๆ ส่วนที่เป็นสีทองเนี่ยก็จะออกเป็นน้ำตาลอ่อนนะตอนนั้น
หลังจากผ่านไป กี่วันไม่แน่ใจเหมือนกันเดี๋ยวขึ้นเลขให้ดูนะ หลังจากที่เราย้อมผมไปเนาะ ตอนนี้สีน้องเขาก็เริ่มจางลงแล้วนะคะ ในส่วนที่เป็นสีทอง ก็จะได้สีเหมือนออกหม่นๆประมาณนี้เห็นไหมอันนี้เหมือนหม่นๆเทาๆเล็กน้อย เฮ้ยมันก็เป็นสีที่โอเคอยู่นะ แต่เราคิดว่าถ้าสระไปเรื่อยๆ สีก็น่าจะกลับมาเป็นสีทองเหมือนเดิมอะงงใจ นี่ตรงนี้คือตัวที่เป็นสีทองอันเก่า นี่ก็เป็นสีดำ สีดำก็ยังเป็นสีดำเหมือนเดิม ส่วนสีทองก็ยังเป็น หม่นๆแบบนี้นะคะ